โอ้แม่เจ้า แม่คุณขนุนหนัง แม่ขมองอิ่มของนม แม่ยอดยาหยี ไม่มันจะน้อยเพียงนี้ได้ยังไงนะ โอ้ ห้าหมื่นกิโลกับดีเซล
เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ X Home Car
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามผมและ Xhomecar นะครับ X วัน คันนี้นะฮะ ปี สองพันสิบแปด BSI เหลือๆ M Sport ท็อปที่สุดนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห รถคันนี้ สวยจัดจริง ๆ นะ สวยจัดมาก ๆ รถคันนี้ต้องอยู่ในรายการ เชื่อ X สิรายการนี้มีแต่ หนึ่ง รถสวย สอง ปีใหม่ สาม ไมล์น้อยนะฮะ คันนี้นะฮะ ราคานะครับ ผมขายแค่เพียงนะฮะหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะฮะ ดอกเบี้ยของเราถูกที่สุดในประเทศไทย สองจุดสามเก้า บอกเลยว่าคุ้มๆนะฮะ โห ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะฮะ กับแบบนี้ ผมบอกทุกครั้งนะรถมือสองมีแค่เพียงคันเดียวเท่านั้น ถ้าคุณพลาดไปแล้วคุณพลาดไปเลยนะ กับท็อปท็อปดีเซลไมล์น้อยๆ แบบนี้ BSI เหลือๆ แบบนี้ โอ้ นะฮะ ลุย